สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มายิงปลาอีกแล้วครับ มาเจอหนุ่มๆเล่นน้ำอยู่ น้ำแดดมันร้อนนะครับ อยู่บ้านก็อยู่ไม่ได้มันร้อนกัน เออ น้ำใสมากเลยท่านผู้ชมดูดิ ชัดแจ๋วเลย โอเคครับ เดี๋ยวนี้ก็ บ่ายสองแล้ว จะไม่มีเวลาแล้ว ผมก็ไปธุระมาเพิ่งจะเสร็จ เมื่อเช้านี้ก็ไปเอา ใบรับรองแพทย์ สมัครงาน ทำธุระเสร็จแล้วค่อยมาครับ ค่ำพอดีเลย ตอนนี้ก็บ่ายสอง เจ็ดนาทีแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ โอเค พร้อมแล้วลุยเลยครับ Let's go จัดไปท่านผู้ชม จะเอาตัวไหนดี เดี๋ยวตั้งลำก่อน ค่อนข้างลำบากครับ ตากล้องก็ไม่มีครับ ตากล้องอีกคนเดียวอีก ไม่โดนครับท่านผู้ชม พลาดไปได้ยังไง ไม่โดนครับ น่าจะหลุดอยู่ ผมต้องเผื่อ ถ้าไม่เผื่อแล้วก็ไม่โดนอ่ะ ไม่ได้อ่ะ นี่ เจ๋วๆเลยครับท่านผู้ชม วิดีโอ ของผมทำไมไม่ทำงานเนี่ย เออ โอเค เนี่ยครับ เดี๋ยว ผมต้องเผื่อ ถ้าไม่เผื่อไม่โดนอ่ะ อยู่ลึกมากเลยครับ กว่าจะขึ้นได้ครับท่านผู้ชม โอเคครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ วันนี้ว่าจะไปทำคลิปยิงหนูอยู่ คงจะไม่ทันการแล้วล่ะ รอโอกาสพรุ่งนี้ก่อน วันนี้ค่ำแล้วครับท่านผู้ชม เหี่ยว สวะใต้น้ำเยอะจริงๆเลย ยิงไปก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว ดีนะไม่ได้ลงเอาลูกดอก โอ้ใครยิงโดนก็ เทพสุดๆแล้วน้ำแรงขนาดนี้ ไม่ขึ้นเลยเห็นแต่หลังดำๆ โอ้ จะยิงยังไงวะเนี่ย จังหวะไม่ได้สักที อืมยิงลำบากลมแรงมากท่านผู้ชม มองไม่ค่อยจะเห็นด้วย เดี๋ยวรอก่อน จังหวะนี้มันช่างยากเหลือเกิน หายไปไหนแล้ว ปลาไม่ค่อยขึ้นครับวันนี้ท่านผู้ชม ลมแรงมากแล้วก็อีกอย่างผมมาค่ำด้วย ผมต้องมาเช้าเช้า ผมกว่าผมมาถึงนี่บ่ายสอง ครึ่งครึ่งผมก็เตรียมตั้งกล้องอะไรกว่าจะเสร็จ ติดอุปกรณ์อุปกรณ์ ปืนจะเสร็จ นั่งก็บ่ายสามแล้วท่านผู้ชม เห็นหลังดำๆเห็นไหม มาทางนี้แล้ว รอก่อน มันไม่ขึ้นน้ำเลยครับท่านผู้ชมถ้าขึ้นน้ำนี่โอเคเลย แดดก็ไม่ค่อยจะมีด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มายิงปลาอีกแล้วครับ มาเจอหนุ่มๆเล่นน้ำอยู่ น้ำแดดมันร้อนนะครับ อยู่บ้านก็อยู่ไม่ได้มันร้อนกัน อ่า น้ำใสมากเลยท่านผู้ชมดูดิ ชัดแจ๋วเลย โอเคครับ เดี๋ยวนี้ก็ บ่ายสองแล้ว จะไม่มีเวลาแล้ว ผมก็ไปธุระมาเพิ่งจะเสร็จ เมื่อเช้านี้ก็ไปเอา ใบรับรองแพทย์ สมัครงาน ทำธุระเสร็จแล้วค่อยมาครับ ค่ำพอดีเลย ตอนนี้ก็บ่ายสองเจ็ดนาทีแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ โอเค พร้อมแล้วลุยเลยครับ Let's go จัดไปท่านผู้ชม จะเอาตัวไหนดี เดี๋ยวตั้งลำก่อน ค่อนข้างลำบากครับ ตากล้องก็ไม่มีครับ ตากล้องอีกคนเดียวอีก ไม่โดนครับท่านผู้ชม พลาดไปได้ยังไง ไม่โดนครับ ยิงยังไงวะเนี่ย แดดก็ไม่แดด คาดคะเนยาก เออ ถ้าขึ้นขึ้นหน่อยนี่ เล็งเห็นหลังนี่โอเคอยู่ นี่หลังก็ยังไม่ขึ้นเลย ชอบอยู่ลึกนัก โดนท่านผู้ชม ติด ติดไม้ครับ น่าจะหลุดอยู่ ผมต้องเผื่อ ถ้าไม่เผื่อแล้วก็ไม่โดนอ่ะ ไม่ได้อ่ะ อืม เจ๋วๆเลยครับท่านผู้ชม วิดีโอ ของผมทำไมไม่ทำงานเนี่ย เออ โอเค เนี่ยครับ เดี๋ยว ผมต้องเผื่อ ถ้าไม่เผื่อไม่โดนอ่ะ อยู่ลึกมากเลยครับ กว่าจะขึ้นได้ครับท่านผู้ชม โอเคครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ โอเค ยิงไป หนึ่งนัด เงียบเลยท่านผู้ชม ปลามันตื่น เดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ว่าจะเจอตัวไหม อยู่ลึกมากมองแทบจะไม่เห็น ต้องใช้ฝีมือ ขนาดหลังปลายังเล็งๆยังไม่เห็นแล้วมันมืดแล้วอ่ะ อืมไม่ยอมโผล่เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆนู่นขึ้นอยู่ฝั่งนู้นนะดำๆนู่นนะ รอจังหวะก่อน เห็นหลังแล้วเนี่ยเออตัวเนี้ย เห็นแล้วชัดแจ๋วเลย นู่นขึ้นอยู่นู่นแหละ เอ ไอ ผม กล้อง เอ ไอ ผมครับเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม สุดยอด ขยับซ้ายขวาได้ กว่าจะตั้งได้ ตอนตั้งนะโอ้โห แมงภูอยู่ตรงใต้นี่ครับท่านผู้ชม เกือบต่อยผมแล้ว ผมเอาถุงพลาสติกอัดไว้ อุดไว้ ไม่อุดแล้วไม่ได้อะ ขึ้นหลังดำๆมาเห็นไหม รอจังหวะก่อน ปลาไม่ค่อยขึ้นน้ำอ่ะ เด็กมากวนน้ำก่อน ผมผมต้องคำนึงแล้วแต่ละนัดอ่ะ ทีเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวรอจังหวะกันท่านผู้ชม โอ้โห ลมแรงมากดูดิ เฮ้ย ลืมเปิด ไม่ทันเลย กระบอกลวดล่วงลงข้างล่างครับ <laughs> โอ้ ไม่โดน มันมองไม่เห็นแล้วท่านผู้ชม มันค่ำแล้ว ผมก็คงจะกลับแล้วล่ะ มาแล้วครับท่านผู้ชม ดำๆอยู่นู่น เริ่มมาแล้วครับ ดีผมเกือบลงแล้วเมื่อกี้นี่ มันขึ้นมาพอดี เดี๋ยวรอจังหวะก่อนครับท่านผู้ชม มาค่ำๆเลยอ่ะห้าโมงจะหกโมงแล้วเนี่ย ห้าโมงกว่าแล้ว ไม่มีแสงแดดด้วยอ่ะ เล็งลำบาก ก็ใช้ตัวนี้ทำเป็นฐานนั่งยิงต่อ ต่อไป โอเคท่านผู้ชม ผมต้องปิดคลิปแล้วนะครับ วันนี้แค่นี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไม่เห็นมันขึ้นสักตัวเลย ผมก็จะได้กลับแล้วครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้มาใหม่ วันนี้ ติดธุระครับ ก็เลย ไม่ได้มาเช้าๆ มันก็เลยผิดพลาดไปหน่อย ได้แต้มเดียว โอเคท่านผู้ชม ผมอยู่บนกิ่งไม้ครับ กิ่งไม้ยูคา ดีมันเหนียวอยู่ มันตายแล้วครับ แต่ว่า มันก็โอเคอยู่นะ แข็งแรงมาก ล้อมขวางกัน พักๆผมก็คงจะกลับ โอ้ขึ้นอยู่นี่เห็นหลังแล้วท่านผู้ชม กลับบ้านแล้วครับ วันนี้ว่าจะไปทำคลิปยิงหนูอยู่ คงจะไม่ทันการแล้วล่ะ รอโอกาสพรุ่งนี้ก่อน วันนี้ค่ำแล้วครับท่านผู้ชม เหี่ยว สวะใต้น้ำเยอะจริงๆเลย ยิงไปก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว วันนี้ไม่ได้ลงเอาลูกดอก